เราชอบอ่ะ มาเขาวังเวอ่ะ
เดี๋ยว ตอนที่อเดลออกเพลงมาใหม่ๆ เคยมีคนมาหาเราเฮ้ยเคยฟังเพลงยังของอเดลเล่แล้ว
ว่าละ
ใครนะอเดลเล่อ่ะที่เราพอคือเตอเตอใครนะอเดลเล่อ่ะอ๋อโอเคแล้วแต่
คือเตอร์ ไม่ใคร
เดี๋ยวเราวาดเอ็มให้
มันเขียนว่าไง
เอ็มเอ็มเอ็มนี่คือเอ็มโอ้โห มุกก็พี่เป็นมุกอ่ะ นี่ถ้าเป็นมุกอ่ะเนี่ยหน้าไม่ดำเหรอ มุกก็พี่เป็นมุกอ่ะ นี่ถ้าเป็นมุกอ่ะเนี่ยหน้าไม่ดำเหรอ
ขนตาล่างด้วยมีขนตาล่างด้วย
พี่เมย์ฟังน้องไหม ถ้าหมดซีซั่นหรือพี่ออกไปอย่างแรกที่พี่ต้องไปเรียนวาดรูป
ขนาดนี้ที่ไหนหรอ
ไปเรียนวาดรูป
มวยมวย
มวยมวยมวย จะหน้าอย่างนี้นะ จมูกจมูก